สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกๆก่อนนอนแบบนี้กันหน่อยครับทุกคนโอ้โห ผมมีข่าวคราวของเบนชิเวลมาอัปเดตกันหน่อยครับเหมือนว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ครับกลับมาล่าตัวเขาอีกครั้งแล้วน่าสนใจเลยทีเดียวครับ ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับยังคงจับตามองเบนชิเวลครับอยากได้ตัวเขาเนี่ยมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ อันนี้เป็นสื่ออย่างฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยต้องการเสริมทัพตำแหน่งแบ็กซ้ายในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยโดยตอนนี้เหมือนว่ากลับไปเล็งคว้าตัวเบนชิเวลครับกองหลังทีมชาติอังกฤษของสิงห์บลูเชลซีที่อยากได้ตัวมาตั้งแต่ตอนอยู่เลสเตอร์ซิตี้แล้วแหละเราต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เองครับมีปัญหาตำแหน่งแบ็กซ้ายมาหลายฤดูกาลแล้วครับจนฤดูกาลนี้ต้องแก้ปัญหาด้วยการจับจอกาเซโลครับมายืนแบ็กซ้ายจำเป็นหลายต่อหลายเกมครับเหมือนกับนาธานอาเก้ครับหลังจากพลาดในการคว้าตัวมาร์คคูคูเรยาเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วเพราะว่าถูกเชลซีทุ่มข้อเสนอตัดหน้า55ล้านปอนด์ครับที่อาจจะเพิ่มเป็น62ล้านปอนด์แล้วรายงานล่าสุดตอนนี้บอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปลี่ยนเป้าหมายครับกลับมาหาเบนชิเวลอีกครั้งหนึ่งหลังจากเคยแสดงความสนใจอยากได้ตัวมาร่วมทีมตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี 2020 แล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ถูกเชลซีครับคว้าตัวไปร่วมทีมอีกครั้งครับด้วยค่าตัวสูงถึง45ล้านปอนด์อ้อโหแล้วแบบนี้สิงห์บลูเชลซีจะว่ายังไงครับที่แมนซิตี้อยากได้ตัวเบนชิเวลไปร่วมทีมนะครับต้องบอกว่าเป็นแบ็กซ้ายจอมบุกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับเติมมันซะเหลือเกินสำหรับเบนชิเวล ต้องมาตามจริงๆครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะเดี๋ยวไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวสารกันนะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับร้านพิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนลิกต้องบอกเลยนะครับว่าแป้งพิซซ่าร้านนี้นุ่มๆเน้นๆเต็มๆคำครับราคาเริ่มต้นที่79บาทแค่นั้นเองครับมีให้เลือกหลากหลายหน้าเลยครับไม่ว่าจะเป็นหน้าแฮมชีสไส้กรอกหนังกรอบชีสทะลัก Hawaiian Mix Special และยังมีหน้าอื่นๆอีกหลายหน้าเลยนะครับมีทั้งไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ครับเลือกได้2หน้ากินแบบจุใจกันไปเลยร้านมี2สาขานะครับสาขา1ที่รามคำแหง60ใกล้โรงเรียนสุเหร่าหัวหมากน้อยครับสาขา2ครับที่ราชพัฒนา26นะครับที่ร้านมีตราฮาลาลด้วยครับรับรองความอร่อยสะอาดเติมความอบอุ่นแน่นอนนะทางร้านครับเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับเวลา 11 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มหยุดทุกๆวันจันทร์ครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook Page พิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนเล็กครับหรือว่าโทรที่ 0858257820 หรืออีกเบอร์นะครับ 0832737142 ฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับรับรองความอร่อยได้เลยครับ 100% เต็ม อ้อหอมมาเรามาตามข่าวสารกันต่อครับเป็นข่าวคราวของไอวานโชนี่ครับกองหน้าของผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดนะครับเหมือนว่าเขาอาจจะโดนแบนถึง6เดือนเลยครับหลังยอมรับความผิดในหลายข้อหาที่เกี่ยวกับการพนันนะครับในช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่าสื่ออย่าง Daily Mail ครับรายงานบอกว่าดาวยิงวัย 26 ปีอย่างไอวานโชนี่เนี่ยยอมรับความผิดหลายข้อหาหลังถูก FA ตั้งข้อหามากถึง 262 ข้อในปีก่อนครับแต่ก็ปฏิเสธความผิดข้อหาอื่นๆ ทีแรกในเดือนพฤศจิกายนปีก่อนครับไอวานโชนี่โดนตั้งข้อหา 232 ข้อกับการทำผิดกฎเรื่องพนันครับซึ่งเกิดขึ้นระหว่างปี 2017 ถึง 2021 แล้วพอเดือนถัดมาเองเนี่ยเขาก็โดนเพิ่มอีก 30 ข้อหาครับ FA จะพิจารณาคำตอบจากทางนักเตะก่อนจะกำหนดวันพิจารณาคำตัดสินครับจากนั้นก็จะขึ้นอยู่กับคณะกรรมการอิสระด้านระเบียบวินัยในการหาข้อสรุปแล้วก็ออกบทลงโทษ คือทางคณะกรรมการเองจะต้องตัดสินว่าไอวานโชนี่คนนี้ยังมีความผิดหรือเปล่าเกี่ยวกับข้อหาที่นักเตะปฏิเสธโดยใช้หลักฐานที่มีมาพิจารณาครับแล้วจากนั้นค่อยเอาความผิดทั้งหมดมาคำนวณเป็นบทลงโทษแล้วล่าสุดครับสื่ออย่าง Sky Sport รายงานบอกว่าไอวานโชนี่คนนี้อาจจะโดนลงโทษด้วยการแบนห้ามลงสนามอย่างน้อย 6 เดือนนะครับแล้วทางสโมสรเบรนท์ฟอร์ดเองก็อยากให้บทลงโทษของไอวานโชนี่คนนี้ออกมาโดยไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับเพราะว่านักเตะจะได้ไม่ต้องพลาดการลงสนามในฤดูกาลหน้าเยอะ แล้วโทษแบนใดก็ตามครับที่ออกมานั้นจะต้องรวมถึงเดือนที่ฤดูกาลปิดด้วยแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเองก็มีอันดับในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษดีด้วยนะเวลานี้สุดท้ายครับแต่ถึงยังไงก็ตามใน FA อาจจะใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการพิจารณาคำตอบของไอวานโชนี่ครับทำให้การพิจารณาคำตัดสินน่าจะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนก็เป็นได้นะครับโอ้โหต้องมาตามครับว่าสุดท้ายแล้ว อนาคตของไอวานโชนี่กับเรื่องข้อหากฎการพนันเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปครับโอ้โหตอนนี้โดนตั้งไปหลายกระทงเหมือนกันครับ262 232โอ้โหถือว่าข้อหาเยอะนะไอวานโชนี่เรื่องของกฎการพนันตอนนี้ต้องมารอดูคำตัดสินว่าจะเป็นยังไงแล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของไอวานโชนี่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับขอบคุณที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับจัดไปรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม